ท่านด้วย
บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญลูกา ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าข้า พระเยซูเจ้าตรัสกับประชาชนที่มาฟังพระองค์ว่า เรากล่าวกับท่านทั้งหลายที่กำลังฟังอยู่ว่า จงรักศัตรู จงทำดีต่อผู้ที่เกลียดชังท่าน จงอวยพรผู้ที่สาปแช่งท่าน จงอธิษฐานภาวนาให้ผู้ที่ทำร้ายท่าน ผู้ใดตบแก้มท่านข้างหนึ่ง จงหันแก้มอีกข้างหนึ่งให้เขาตบด้วย ผู้ใดเอาเสื้อคลุมของท่านไป จงปล่อยให้เขาเอาเสื้อยาวไปด้วย จงให้แก่ทุกคนที่ขอจากท่าน และอย่าทวงของของท่านคืนจากผู้ที่ได้แย่งไปจากท่าน ท่านอยากให้เขาทำต่อท่านอย่างไร ก็จงทำต่อเขาอย่างนั้นเถิด ถ้าท่านรักเฉพาะผู้ที่รักท่าน ท่านจะเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าได้อย่างไร คนบาปก็ยังรักผู้ที่รักเขาด้วย ถ้าท่านทำดีเฉพาะต่อผู้ที่ทำดีต่อท่าน ท่านจะเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าได้อย่างไร คนบาปก็ยังทำเช่นนั้นด้วย ถ้าท่านให้ยืมเงินด้วยหวังจะได้คืน ท่านจะเป็นที่พอพระทัยพระเจ้าได้อย่างไร คนบาปก็ให้คนบาปด้วยกันยืมโดยหวังจะได้คืนจำนวนเท่ากัน แต่ท่านจงรักศัตรู จงทำดีต่อเขา จงให้ยืมโดยไม่หวังอะไรกลับคืน แล้วบำเหน็จรางวัลของท่านจะยิ่งใหญ่ ท่านจะเป็นบุตรของพระเจ้าผู้สูงสุด เพราะพระองค์ทรงพระกรุณาต่อคนอกตัญญูและต่อคนชั่วร้าย จงเป็นผู้เมตตากรุณาดังที่พระบิดาของท่านทรงพระเมตตากรุณาเถิด อย่าตัดสินเขาแล้วพระเจ้าจะไม่ทรงตัดสินท่าน อย่ากล่าวโทษเขาแล้วพระเจ้าจะไม่ทรงกล่าวโทษท่าน จงให้อภัยเขาแล้วพระเจ้าจะทรงให้อภัยท่าน จงให้แล้วพระเจ้าจะประทานแก่ท่าน ท่านจะได้รับเต็มสระเต็มพระนามอัดแน่นจนล้น เพราะว่าท่านใช้พระนามใดทวงให้เขา พระเจ้าก็จะทรงใช้พระนามนั้นทวงตอบแทนให้ท่านด้วย พระวาจาของพระเจ้า ขอพระเจ้าทรงพระเจริญเถิด
เชิญนั่งครับ
พี่น้อง ถ้าหากเราตั้งใจฟังพระวาจาของพระเจ้าในอาทิตย์นี้นะทั้งบทอ่านที่หนึ่งแล้วก็บทพระวรสาร ก็คุณพ่อก็คงไม่จำเป็นต้องเทศนะ ก็พระเยซูเจ้ารู้สึกว่าอธิบายนะอย่างชัดเจนนะถึง แนวคิดหรือว่า บัญญัติเอกนะของพระองค์นะ ในศาสนาของเรา หัวใจหลักนะของคำสอนของพระเยซูเจ้าก็คือความรัก และบทบัญญัติ สำคัญนะที่พระเยซูเจ้าพระองค์ทรงสอน ก็คือบทบัญญัติแห่งความรัก หมายความว่าอย่างไร หมายความว่า แม้เราจะจำบทบัญญัตินะข้อบัญญัติต่างๆของพระศาสนจักรบ่ได้นะโง่แห้งนะจำบ่ได้จักข้อหูจักเสียจังได นับถือศาสนาอันนี้จักเสียจังได จักสิปฏิบัติจังได จึงจะได้รับความรอด ก็คือปฏิบัติความรัก จบ จำได้อยู่ว่าความรักบทบัญญัติแห่งความรักเท่านั้นแหละ นี่เป็นหัวใจนะแล้วก็เป็นข้อคำสอนสำคัญของพระเยซูเจ้า ก็หมายความว่าเราทำทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเราด้วยความรัก เฮ็ดหยังเราก็เฮ็ดด้วยความรัก กวาดเฮือนก็กวาดด้วยความรัก ย้อนว่าฮักนะฮักคนอื่นเขาทำแทน เฮ็ดอันนั้นอันนี้ก็เฮ็ดด้วยความฮัก มันก็จะมีความสุข บ่แม่นถือบังคับให้เฮ็ด ถือบังคับให้เฮ็ดบ่มีความสุขที่จะเฮ็ดได้ ถ้าเราทำด้วยความรัก ต่อคนอื่นนะมันก็จะมีความสุขในการเฮ็ดนะ เราเฮ็ดเป็นเราสังเกตเบิ่งเราเฮ็ดงานนะ เพื่อลูกของเราหาเงินหาทองให้ลูกของของเรา เรารักลูกของเราเพราะฉะนั้นเราทำเราไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยนะ เราก็ไม่ได้คิดด้วยว่าเออ เราจะได้อะไรคืนเราทำเรามีความสุขที่จะทำเพื่อลูกของเรา เพราะว่าเราทำด้วยความรักเพราะฉะนั้นบทบัญญัติแห่งความรักจึงเป็นหัวใจ เป็นคำสอนหลักที่พระเยซูเจ้าพระองค์ทรงสอน และไม่ใช่แค่สอนนะพระเยซูเจ้าทำให้ดูด้วย ในพระชนมชีพของพระองค์หรือว่าในการดำเนินชีวิตของพระเยซูเจ้าพระองค์ทำทำให้ดูด้วย เพราะฉะนั้นคริสตชนจะต้องปฏิบัติความรัก จะต้องถือบทบัญญัติแห่งความรัก ถ้าเราไม่ถือบทบัญญัติแห่งความรัก เราไม่ปฏิบัติตามบทบัญญัติแห่งความรักหรือว่าเราไม่รัก เราก็เป็นคริสตชนปลอม เป็นคริสตชนที่ซื่อ เป็นคริสตชนปลอมไม่ใช่คริสตชนที่แท้จริงไม่ใช่ศิษย์ที่แท้จริงของพระเยซูเจ้า เราจะต้องรักใครโอ้สิฮักผู้ใดล่ะคุณพ่อ บทบัญญัติแห่งความรักเราจะต้องรักใครบ้าง อันที่หนึ่งฮักเจ้าของ ฮักเจ้าของให้ได้ ให้เป็นสักก่อน ถ้าเราไม่รักตัวเองเราก็จะไปรักคนอื่นได้อย่างไร ฮักเจ้าของก็ยังบ่เป็นนะสิไปฮักผู้อื่นได้อย่างไร เราต้องรักตัวเอง ต้องภูมิใจต้องให้เกียรติตัวเราเองก่อน ฮักเจ้าของเป็นบ่ ดูแลตัวเองเป็นไหม ฮักเจ้าของ ผู้ละคน ว่าโอ้ยก็ฮักเราเจ้าของนะมันสิยากหยัง ทุกคนต่างก็รักตัวเองเท่านั้นแหละ เออก็แม่นนะ ไม่ยากหรอกฮักเจ้าของนะ แต่ว่าเราก็เราก็ต้องพิจารณาดูให้ดีว่าเรารักตัวเองไหม เราดูแลตัวเราดีไหม ฮักเจ้าของคือกินเหล้าเหรอ คือเผาตับเจ้าของเนี่ยทำไมทำร้ายตัวเอง ฮักเจ้าของคือไปเสพยาบ้าเสพยาเสพติด มันฮักเจ้าของส่งใดเนี่ยมันทำร้ายตัวเรานะ ไม่ได้รักผู้ละคนก็บ่ฮักเจ้าของโอ้ยเห็นแต่แม่นดำอีนางอันนี้ เห็นเจ้าของดำมันก็บ่มักนะอยากขาวคือเขา แต่เป็นอ้วน แต่เป็นบ่งาม หน้าบูดอูโยอยู่คือจังยักษ์สดน้ำฮ้อนบ่ไม่ชอบตัวเองไปสร้างเจ้าของก็มีแต่ผู้ละคน บ่อยากเป็นคือผู้อื่นไปล่ะ บ่ฮักเจ้าของนั่นน่ะ สร้างสร้างอีดำสร้างอีอ้วน สร้างอี หน้าตาบ่ดีนี่นะ เพราะฉะนั้นเราต้องรักตัวเองฮักเจ้าของให้ได้ ทำงานรู้จักพักจักผ่อน ว่ามันใส่งานใส่เวียกเจ้าของบูจักพักจักผ่อนบูจักเลิกจักแล้ว เขี่ยวเข็นตัวเองเกิน ห้าทุ่มหกทุ่มก็บ่นอนเบิ่งเล่นโทรศัพท์ เบิ่ง YouTube เพิ่นใส่ไถ Facebook เพิ่น บ่หลับบ่นอนบ่ฮักเจ้าของเด้อน่ะ เราต้องดูแลตัวเราต้องรักเจ้าของให้เป็นก่อนนะ และตัวเรานี้ยังมีวิญญาณ หมู่เจ้ามีวิญญาณนะ แม้นว่าผู้ใดบ่มีวิญญาณยกมือขึ้น มีมั้ย ถ้าเรารักตัวเองเราก็ต้องดูแลวิญญาณของเราด้วย อย่าสุปาถิ่มหลายวิญญาณน่ะ ต้องเอาใจใส่นะต้องดูแลให้ตัวเองได้รับพระพรได้รับฟังพระวาจาของพระผู้เป็นเจ้า ได้รับการหล่อเลี้ยง จากศีลศักดิ์สิทธิ์ต่างๆจากคำภาวนา สวดแน่ ภาวนาแน่ หูนี่ก็ฟังพระวาจาของพระผู้เป็นเจ้าแน่ ฟังเทศน์ฟังธรรมแน่ เป็นการหล่อเลี้ยงวิญญาณของเรา อันแล้วก็จะเป็นหักเจ้าของ รับศีลศักดิ์สิทธิ์แน่ศีลอภัยบาปรักษาแก่บาปไปแน่ รับศีลมหาสนิทศีลศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเออเป็นการหล่อเลี้ยงชีวิตวิญญาณของอันนี้แหละหักเจ้าของนะต้องหล่อเลี้ยงทั้งกายทั้งวิญญาณของเราดูแลทั้งหมดนะ อย่างที่สอง รักเพื่อนพี่น้องของเรา ฮักคนในครอบครัวของเฮา ฮักคนอยู่ใกล้ชิดเฮา ญาติพี่น้องของเฮาฮักคนอื่นฮักเพื่อนร่วมโลกของเรา อันที่สองรักพี่ รักเพื่อนมนุษย์เหมือนรักตนเองเคยได้ยินหรือว่า ฮักเจ้าของจังไดก็ฮักเพื่อนมนุษย์จังซั่นละ คือสิฮู้จักอยู่ดอก และสามรักพระผู้เป็นเจ้า รักพระผู้เป็นเจ้าสุดจิตใจสุดวิญญาณของท่าน ฮักพระผู้เป็นเจ้า ฮักบ่ ผู้ใดสร้างพระผู้เป็นเจ้านั่งอยู่นี่บ่มี เรารักพระผู้เป็นเจ้า เราเอ่อต้องแสดงออกนะรักพระผู้เป็นเจ้าบ่แม่นฮักแต่ปากได ฮักพระผู้เป็นเจ้าบ่ฮักฮักนะบ่เข้าวัดจักเทื่อ ปีละเทื่อก็ถึงยาก ฮักพระผู้เป็นเจ้าบ่ฮัก สวดก็บ่สวดตื่นขึ้นมาด่ากันโลด ด่าก่อนก่อนสิสวด แล้วคนบ่สวดเลยเบิดคืนถิ่มซื่อๆนั่นบ่ฮักพระผู้เป็นเจ้า ฮักพระผู้เป็นเจ้าปฏิบัติตามพระวาจาของพระผู้เป็นเจ้าไหมฟังพระวาจาของพระผู้เป็นเจ้าหรือเปล่าอ่านอยู่บ่หนังสือพระคัมภีร์น่ะ แล้ว ได้ฟังก็พอมาวัดถ้าบ่มาบ่ได้ยินดอก บ่ได้ฟังดอกเทศน์ธรรมฟังเทศน์ฟังธรรมอีหยัง ฮักพระผู้เป็นเจ้าหลายบ่แห้ง เวลารักพระผู้เป็นเจ้าเราก็ต้องแสดงออกถึงความรักที่เรามีต่อพระผู้เป็นเจ้า ให้เวลากับพระองค์บ้าง บ่แม่นเบิดมื้อเบิดเว้นดอกมื้อละห้านาทีสิบนาที อาทิตย์หนึ่งก็บ่แม่นเบิดอาทิตย์มานั่งกอจออยู่ในวัดบ่แม่น อาทิตย์หนึ่งก็มาสองชั่วโมงประมาณชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมง เออไปแน่ บ่พอตายดอกสำนั้นฮักพระผู้เป็นเจ้า เพราะฉะนั้นนี่คือบทบัญญัติแห่งความรักเราต้องรักทั้งสามบุคคลนะทั้งตัวเราทั้งเพื่อนพี่น้องของเราแล้วก็ รักพระผู้เป็นเจ้าอันนี้คือบทบัญญัติแห่งความรัก ฮักให้มันหมดให้มันครบก็พอแล้วนะสำนั้นไปสวรรค์เรียบร้อยบ่ต้องห่วงนะ ทีนี้ บทบัญญัติแห่งความรักที่พระเยซูเจ้าพูดถึงในพระวรสารวันนี้ เออเราต้องทำไปอีก ในการรักเพื่อนพี่น้องของเรานะบุคคลที่สองคือเพื่อนพี่น้องของเรา พระเยซูเจ้าบอกว่า จงรักศัตรูของท่าน โอ้ยคักระบาดนี้จงรักศัตรูของท่านจงทำดีต่อผู้ที่เกลียดชังท่าน จงอวยพรผู้ที่สาปแช่งท่าน จงอธิษฐานภาวนาให้ผู้ที่ทำร้ายท่าน ผู้ใดตบแก้มของท่านข้างหนึ่งหันอีกข้างหนึ่งให้โอ้ยแล้ว รักศัตรูบาดนี้ไปได้บ่พระเจ้า พระเจ้าสิสวดภาวนาให้คนที่สร้างพระเจ้าได้อยู่บ่ สวดโอ้ยสวดให้อีนางอันนี้มันด่ากูเสมอนะ มันบอกเพื่อนกูทุกแจทุกมุมนะเฮ็ดได้บ่ ให้อภัยได้บ่คนที่ ทำร้ายเรา เราจะรักศัตรูของเราได้ไหม พระเยซูเจ้าเรียกร้อง พระเยซูเจ้าสอน จงรักศัตรูของท่านในอาทิตย์นี้ จงรักคนที่เบียดเบียนท่านจงอธิษฐานภาวนาให้ผู้ที่ด่าแช่งท่าน คนที่ด่าที่แช่งเฮาเฮาสิ อธิษฐานภาวนาให้เขาได้ไหม โอ้ยยากระบาด ยาก เป็นอะไรที่มันยากมาก ที่เราจะทำแต่ พระเยซูเจ้าสอน พระเยซูเจ้าบอกในตอนท้ายว่าถ้าท่านรักแต่คนที่รักท่าน ท่านจะ ก็ไม่ได้ไม่ได้ดีกว่าคนอื่นนะ คนบาปก็รักคนที่รักเขา ซ้ำกันกับคนบาปเขาก็รักคนที่รักเขาคือกัน ถ้าเราแค่รักคนที่รักเรา คนบาปก็ทำ พระเยซูเจ้าบอกในพระวรสารเพราะว่าทำไมต้องรักศัตรูนะ จงจะภาวนาให้ผู้ที่พระเยซูเจ้าไม่ได้สอนเฉยๆนะ ว่าพระเยซูเจ้านี่มีแต่สั่งหมู่ให้เฮ็ดจังซั่นจังซี่ พระองค์ก็ทำ จื้อได้อยู่บ่พระเยซูเจ้าถึงไม้กางเขนพระเยซูเจ้าว่าจังได พระเจ้าภาวนาให้กับคนที่จับพระองค์มาฆ่า พระบิดาเจ้าข้าโปรดอภัยให้แก่เขาเถิด เพราะเขาไม่รู้ว่าเขาทำกำลังทำอะไร ภาวนาให้ได้น่ะ คนที่จับพระเยซูเจ้าไปฆ่าไปตรึงกางเขนพระเจ้าให้อภัยแล้วก็ภาวนาต่อพระบิดาให้กับเขาด้วยอธิษฐานภาวนาให้กับคนที่จับพระองค์มาฆ่าด้วยพระเจ้าไม่ได้สอนเฉยๆพระเจ้าเฮ็ดพ่อ เป็นตัวอย่างให้กับเรา บทอ่านที่หนึ่ง ก็มีตัวอย่างของกษัตริย์ดาวิด กษัตริย์องค์แรกคือกษัตริย์ซาอูล เป็นกษัตริย์ของชาวอิสราเอล ต่อมาก็ ดาวิดก็มีชื่อเสียงขึ้นมา จะมาแย่งตำแหน่งของกษัตริย์ซาอูลซาอูลนี่ในบทอ่านที่หนึ่งบอกว่านำทหาร สามพัน คน มีอับเนอร์เป็นแม่ทัพ ออกตามล่าดาวิด ดาวิดกับอบิชัยนี่ถูกตามล่า สิขาดาวิด ตามไปตามล่าดาวิดนะ แล้วก็ในบทอ่านที่เราได้ยินได้ฟังนี้ก็ขณะที่กษัตริย์ซาอูลนอนหลับโกนสอดสอดอยู่ ดาวิดแอบเข้าไปนะกับอาบิชัย ไปในค่าย แล้วก็ไปยืนอยู่ต่อหน้า กษัตริย์ซาอูลซึ่งกำลังนอนหลับนะเคาะเคาะอยู่นะ แล้วก็มีหอก วางอยู่ข้างๆเสียบไว้ข้างๆอาบิชัยบอกว่าเอาหอกเสียบกษัตริย์ซาอูลเนี่ยตายเป็นอย่างนั้น เสียบเท่าเดียวก็ทะลุหอดพื้นดินเซ็ตกษัตริย์ซาอูล ดาวิดบอกว่ายังไง อย่าทำร้ายคนที่พระเป็นเจ้าทรงเจิม ไม่มีใครที่ทำร้ายพระเจ้าทรงเจิมแล้วผู้ที่พระเจ้าเจิมแล้วจะไม่ถูกลงโทษ จะไม่มีบาปพูดง่ายๆกษัตริย์ดาวิดไม่ฆ่ากษัตริย์ซาอูลแม้ว่ากษัตริย์ซาอูลจะตามฆ่าดาวิด นั้นเป็นตัวอย่างนะทั้งพระเยซูเจ้าแล้วก็กษัตริย์ดาวิด ไม่ทำร้ายผู้ที่พระเจ้าทรงเจิมพระเจ้าทุกคนนี่เป็นผู้ที่พระเจ้าเจิมไปเบิด ย่ามรับศีลบาทเจิมนะ เป็นคนที่ มุเจ้าจะสุเปดาให้คนพระเจ้าเจิมไว้ มันไปด่าหมู่เลย เราทุกคนพระพุทธเจ้าเจิมไว้หมด ในศีลล้างบาปเจิมแล้ว อย่าทำร้ายคนที่พระเจ้าทรงเจิมไว้ กษัตริย์ดาวิดบอก พระเจ้าคือการจะไปจ้อนสินดาได้ พระพุทธเจ้าเจิมรอไว้นั่นแหละ แม้สิดีหรือบ่ดีก็ตาม ซาอูลจะไม่ดีก็ตามนะ แต่ว่าเป็นผู้ที่พระเจ้าทรงเจิมไว้นะ ก็เป็นสิ่งที่เราต้องคิดต้องรำพึงนะ เอาละ คุณพ่อเข้าใจนะว่าการจะรักศัตรู การจะปฏิบัติตามบทบัญญัติแห่งความรักของพระเยซูเจ้าที่บอกว่าจงรักแม้กระทั่งศัตรูของเรานั้นเป็นเรื่องยาก บางทีแม้แต่คนที่รักเราเราก็ไม่รัก มันยังยังหักยากเลย แม้แต่คนที่รักเราบางทีเราก็ยังลำบากนะที่จะรักเบิ่งลูกเบิ่งหลานเขาเนี่ยพ่อแม่ฮักจนสิตาย ฮักบ่จักสิเป็นสิตายนำลูกนะแต่ลูกเป็นยังไงบ่ได้ฮักเลยนะ เสยนะพ่อแม่ทำงานหนักลำบากมันเสยนะมันเล่นมือถือเสยบ่คิดสิจับสิบายยังซอยนะ มีนะ หรือแม้แต่พี่น้องคลานตามกันออกมา พ่อแม่เพิ่นตายมันจ้อนสินเถียงกัน ญาติมรดก มือบ่ยอมบางคนขึ้นศาลพร้อมมาฟ้องกันก็มีนะ ฟ้องพี่น้องเพิ่นบ่ซ่อมเพิ่นสิรวยคัก ไม่รักกันนะแม้แต่เป็นพี่น้องกันนะหรือแม้แต่คนที่รักเรา บางทีเราก็ยังยากนะที่จะรักเขา แม้แต่พ่อแม่ที่รักเราบางทีเราก็ไม่รักนะ คืบตีนใส่ก็มีบางคน พ่อแม่บอกแน่สอนแน่ คืบตีนใส่พ่อ <laughs> ฟึดฟึดฟัดฟัดใส่พ่อใส่แม่ แม้แต่คนที่รักเราเนี่ยนะ บางทีก็ยังทำ ญาติมรดกกัน เถียงกัน ฟ้องกัน แม้แต่ญาติพี่น้องกันแทนที่สิฮักสิแพงกัน ก็ยังยาก เพราะฉะนั้น การจะรักศัตรูนั้นยากยิ่งกว่าอีกนะ เพราะฉะนั้นเราต้องฝึกนะ ฝึก ไม่ว่าสิได้มือนึงมือเดียวนะ เราต้องค่อยๆฝึก เอาฝึกฮักเจ้าของซะก่อน ฮักเจ้าของให้มันเป็นให้มันได้ ฝึกฮักคนที่ฮักเฮา ฝึกนะ เออ มันได้แล้ว เราก็จังค่อยขยายไปคนอื่นนะ เพื่อนบ้านของเรา คนอื่นนะ แล้วก็ฝึกให้อภัยคนที่เบียดเบียนเรา คนที่ด่าแช่งเรา คนที่เว้าพื้นเฮา คนที่เอาเปรียบเฮา คนที่ขี้โกงเฮา ค่อยๆฝึกออกไปนะพี่น้อง ใช้เวลาฮอดมื้อตายก็บ่ฮู้นะว่าสิได้หรือบ่ได้ แต่ว่าเราก็ต้องพยายามทำ เพราะนี่เป็นหัวใจนะของศาสนาเรา เป็นหัวใจของคำสอนของพระเจ้า เป็นบทบัญญัติที่พระเจ้าพระองค์สอนตลอดชีวิตของพระองค์ ให้เราได้พยายามอยู่เสมอนะพี่น้องท่องไว้ รัก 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 บทบัญญัติแห่งความรัก ถ้าเราปฏิบัติความรักแล้วก็เท่ากับเราปฏิบัติ บทบัญญัติทั้งหมดนะในศาสนาของเราเราขอพระเป็นเจ้าพระองค์ได้อวยพรเรา
อาเมน